พ่อบ้านจักรพรรดิปีศาจตอนที่ สี่ร้อยหนึ่ง อืม ฮ่า ตอนนี้ระดับวรยุทธ์ของข้าไปถึงระดับแก่นสวรรค์ขั้นที่สามแล้ว รวมถึงข้ายังมีปีกของภูตอสูรระดับที่เจ็ดอันใหม่นี่อีกด้วย ไม่เพียงแต่ว่าความเร็วของข้าจะเพิ่มขึ้นมากมายเท่านั้นนะ แต่ว่าเจ้าแสงออร่าสีฟ้าเนี่ยจะกลายเป็นเกราะป้องกันโดยธรรมชาติเลย มันถือว่าเป็นลูกเล่นที่ดีเลยทีเดียว ทั้งในด้านการจู่โจมและก็การป้องกัน และมันยังแยกตัวเป็นอิสระจากการกระทำของข้าอีกด้วย อะฮะ เนตรศักดิ์สิทธิ์แห่งช่องว่างมิติขั้นที่สามอย่างนั้นเหรอ การขัดเกลาภาษาร่างกายของข้าในครั้งนี้ ได้ช่วยยกระดับเนตรศักดิ์สิทธิ์แห่งช่องว่างมิติของข้าด้วย มันเป็นเพราะว่าการทำงานที่ประสานกันของเส้นทางที่แตกต่างเพื่อมุ่งไปยังเป้าหมายเดียวกัน ตอนนี้ข้าก็แข็งแกร่งพอที่จะสามารถต่อสู้กับจอมยุทธระดับไร้ตัวตนได้แล้ว อืม ไหน ใครจะมาสู้กับข้า เข้ามาเลย พ่อบ้านโจ ความชั่วร้ายทั้งหมดล้วนมีจุดเริ่มต้นมาจากความรุนแรงนะ อะฮะ อยู่นี่ตั้งเมื่อไหร่กันเนี่ย ท่านได้โปรดควบคุมตัวเองบ้างนะ เจ้ารู้ได้ยังไงกันว่าข้ากำลังออกมาจากที่เก็บตัวน่ะหืม หรือว่าเนตรของเจ้าบอกกับเจ้าอย่างนั้นเหรอหืม ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแบบนั้น แต่ว่าจริงๆแล้วดวงตาของข้าคู่นี้ไม่สามารถมองเห็นอะไรเกี่ยวกับตัวท่านได้เลย ข้าก็แค่รอให้ท่านออกมาอยู่ตรงนี้ตลอดเวลาเท่านั้นเอง อานี่มันจะช่วยให้ท่านสดชื่นขึ้นหลังจากการฝึกฝนนะ และมันจะทำให้วันของท่านเนี่ยสดชื่นแจ่มใสเลย อ่ะเออ ขขอบคุณนะ อ่ะเอ้ยแต่แต่แต่เดี๋ยวนะ ทำไมเจ้าถึงทำแบบนี้กันล่ะหืม อ่ะเออ ก็ข้าเป็นข้ารับใช้ของท่านไง มันเป็นหน้าที่ของข้าที่จะต้องทำแบบนี้อยู่แล้ว และข้าก็จำเป็นที่จะต้องชี้นำท่านไปในเส้นทางที่ถูกต้อง และเพื่อการนั้นข้าจะต้องทำให้ท่านมีความสุขตลอดวันทุกๆวัน ถ้าไม่เช่นนั้นล่ะก็ท่านจะปล่อยให้อารมณ์เข้าครอบงำท่าน แล้วท่านก็จะทำตัวชั่วร้ายอีกครั้งหนึ่ง และข้าก็อยากจะมอบเจ้านี่ให้กับท่านด้วย เขาว่ากันว่าคนเราอ่ะมีความดีอยู่ในตัวตั้งแต่เกิดมาอยู่แล้วนะ เจ้าสิ่งนี้มันจะช่วยยกระดับจิตวิญญาณของท่านให้ดีขึ้น ลองดูสิ เฮ้ย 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 ข้าจะไม่อ่านหนังสือบ้าๆนี่แม้แต่หน้าเดียว ข้าออกเดินทางผจญภัยไปรอบโลกมาตั้งหลายปีแล้วนะ นี่ข้าจำเป็นที่จะต้องให้เด็กผู้หญิงอย่างเจ้าอ่ะมาสอนข้าในการเป็นลูกผู้ชายอย่างนั้นเหรอฮะ ท่านหญิงชวงเอ๋อ ข้าไม่ได้ขอให้ท่านน่ะมาเป็นข้ารับใช้ของข้าซะหน่อย และข้าก็ไม่ได้ขอให้เจ้าอ่ะมาเป็นคนสอนให้ข้าเดินเส้นทางที่ถูกต้องหรอกนะ ที่ข้าต้องการก็คือเพียงให้เจ้าเนี่ยอ่านชะตาของสวรรค์และบอกอนาคตกับข้าซะ ที่เจ้าต้องทำก็แค่คอยบอกข้ามาว่าคนอื่นๆกำลังทำอะไรกันอยู่ ในศึกเกมการแย่งชิงอำนาจเนี่ย เพื่อที่ข้าจะได้เอามันมาเพื่อตีความแผนการของพวกเขาให้กระจ่าง ด้วยเนตรของเจ้าและความฉลาดของข้าเนี่ย มันจะทำให้พวกเราสามารถควบคุมทุกๆสิ่งทุกๆอย่างได้ นั่นน่ะคือหน้าที่ของเจ้านะ งั้นตอนนี้ก็บอกข้ามาซะ ว่าเจ้าพวกนั้นกำลังวางแผนอะไรกันอยู่ ข้าข้าจะไม่ดูเรื่องพวกนั้นให้ท่านหรอกนะ เพื่อช่วยเหลือประชาชน ท่านน่ะจะต้องมีจิตใจที่เที่ยงธรรมนะ จนกว่าท่านจะเปลี่ยนความคิดสมัย ข้าจะไม่ยอมแอบดูเรื่องพวกนั้นแล้วก็มาบอกท่านหรอก ก็ดี งั้นตอนนี้เจ้าก็ไร้ประโยชน์แล้ว กลับไปซะ โจโจฟาน นี่เจ้ากำลังทำอะไรอยู่นะ อะฮะ พพ่อบ้านโจ นี่ชวงเอ๋อทำอะไรท่านอย่างนั้นเหรอ ท่านถึงต้องขู่ให้นางกลัวแบบนี้น่ะหืม ใช่ใช่ใช่ชวงเอ๋ออะเป็นคนใจดีมากนะ และนางก็ทำทุกอย่างตามที่ท่านขอด้วยนะ ท่านน่ะจะต้องเป็นฝ่ายผิดแน่ๆเลยที่มาหาเรื่องนาง ขอโทษนางเดี๋ยวนี้เลย ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วก็ข้าจะฟ้องท่านพ่อจักรพรรดินะ นี่มันเพิ่งผ่านไปไม่นานเอง แต่ว่ายายผู้หญิงพวกเนี้ยถึงกับร่วมกลุ่มรวมหัวกันแล้วอย่างนั้นเหรอ องค์หญิงหยงหนิง นี่เจ้าจะให้ฝ่าบาทลงโทษข้าอย่างนั้นเหรอ งั้นบอกข้ามาหน่อยสิว่าเรื่องขององค์ชายรองอ่ะจัดการเรียบร้อยแล้วหรือยังฮะ แน่นอนสิ แต่ว่ามันเป็นเพราะพี่สามอ่ะ ขอร้องให้เจ้าคิดซะว่าเป็นความผิดพลาดของพี่รองไง ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วก็ท่านพ่อจักรพรรดิน่ะคงจะไม่เสียเวลาพูดกับเจ้าแม้แต่คำเดียว แล้วก็คงจัดการเจ้าไปเรียบร้อยแล้ว เฮ้อ คำขอของเจ้าอ้วนนั่นน่ะทำเพื่อช่วยจักรพรรดิต่างหากล่ะ ตระกูลจักรพรรดิน่ะคงจะไม่ยอมลงมือด้วยตัวเอง เพียงเพราะองค์ชายรองแค่นั้นหรอกนะ เพราะว่าพวกเขาไม่อยากจะเสียผลประโยชน์ในท้ายที่สุด ท่านหญิงชวงเอ๋อ ในตอนที่ท่านปู่ของท่านให้ท่านมาอยู่ในการดูแลของข้า เขาได้พูดถึงหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่เขาพูดออกมาอย่างชัดเจน ว่าท่านน่ะจะมีประโยชน์ต่อข้า อะฮะ และถ้าเกิดท่านไม่สามารถช่วยเหลืออะไรข้าได้เลย แล้วข้ามีเหตุผลอะไรที่จะต้องเก็บท่านเอาไว้อีกล่ะหึ ตระกูลของพวกเราอ่ะไม่ได้ต้องการแม่บ้านปากแซบถึงสองคนหรอกนะ อะฮะ แม่บ้าน แม่บ้านปากแซบอย่างนั้นเหรอ อืม อืม ชื่อ อะฮะชช่วงเออ ช่วงเอออย่าไปนะ แบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะสำหรับตระกูลหยุนที่เป็นกลางแล้วน่ะ ข้าก็ไม่ต้องคอยห่วงว่าธิดาศักดิ์สิทธิ์น่ะจะไปเข้าร่วมกับกลุ่มอื่นๆหรอก อะโอ้ยอะโอ้ย เสี่ยวตงจือเจ้ามาทำอะไรที่นี่อย่างนั้นหรอ ปะปะพี่สาวช่วงเอ๋อ แบบมีบางอย่างเกิดขึ้น ท่านปู่ท่านปู่ถูกสังหารแล้วนะ ว่าว่าไงนะ อะฮะอะฮะ หนึ่งในสี่เสาหลักนักบวชสูงสุดนักบวชกึ่งเทพหยุนซวนจือถูกสังหารอย่างนั้นเหรอ เรียกพวกวุโสลีแล้วก็คนอื่นๆมาซะพวกเราจะเดินทางไปที่นั่นเดี๋ยวนี้ ใครกันนะที่กล้าก่ออาชญากรรมที่ใหญ่หลวงขนาดนี้ในใจกลางของอาณาจักรเลย อะฮะ อะฮะ ท่าท่านปู่ ท่านปู งั้นเจ้า มีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างล่ะหืม โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ